คำว่ากายนี่นะมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ ศาสนาพุทธทุกวันนี้เสื่อมไม่รู้จักคำว่ากายกัน มิจฉาทิฏฐิในภาษา ของศาสนาพระพุทธเจ้านี่แหละภาษาที่คำว่ากายนี่มิจฉาทิฏฐิไปหมดละ อาตมาพูดได้อย่างนั้นเลยนะ กายเนี่ยนะเป็นสังโยชน์ข้อแรกเลย เป็นสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเลยจะต้องรู้จักกาย นั่นเป็นภาคปฏิบัติจริงๆพระพุทธเจ้าท่าน สอน ผู้ที่เข้ามาบวชปั๊บ อุปัชฌาย์จะต้อง สอนทั้งเรื่องมูลกรรมฐานห้า สำคัญมากเลย มูลกรรมฐานห้า นะ อาตมาพยายามจะดูว่านัยยะต่างๆของคำว่ากายที่จะพูดไปนี้จะมีกี่ประเด็น ลองอ่านประเด็นดูเฉยๆไปก่อนเรายังไม่อธิบาย หนึ่ง การแยกกายแยกจิต โดยใช้มูลกรรมฐานห้า ก็จะ รู้ธรรมนิยามห้าได้ ถ้าไม่รู้จักธรรมนิยามห้า คนปฏิบัติธรรมไปก็โมฆะไปอยู่ตลอดกาล สอง กาย กายะคำนี้นะมันแปลว่าองค์ประชุม แปลว่ากองแปลว่าหมู่แปลว่าหมวดแห่งเจตสิก คือเวทนาสัญญาสังขารเป็นต้น นะอย่างนี้คำว่ากาย กาย อ้าวสามกายต้องมีสองภาวะขึ้นไปเสมอ และต้องมีจิตกายต้องมีจิตร่วมด้วยเสมอด้วย ต้องมีจิตร่วมด้วยเสมอกายเนี่ย เป็นวัตถุเปล่าไม่ได้ สี่กายต้องมีภาวะภายนอกภายในต้องมีทั้งภายนอกภายในเสมอ ฟังดีๆนี่ที่อาตมาพยายามจะนิยาม คำว่ากายมันมีความสำคัญนี้เพราะมันเข้าใจที่ไหนทุกวันนี้ผิดเพี้ยนหมดแล้ว แยกกายแยกจิตนะแยกไม่ได้เลย ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้พอจะแยกกายแยกจิตเพราะฉะนั้นจึงไม่รู้จักสภาพ ทำใจในใจได้ทำจิตให้เป็นอุตุ ให้เป็นพีชะ จากจิตเนี่ยโดยกรรมโดยการกระทำ มนสิการการกระทำหรือมนสิกโรติ ทำใจในใจของเราให้เป็นให้ได้ ถ้าเป็นไม่ได้คุณไม่เป็นพระอรหันต์ นะ เพราะฉะนั้นคำว่ากายนี่ต้องมีสองขึ้นไปเสมอแล้วก็ต้องมีจิตร่วมด้วยเป็นหลักเลยมีแต่กายไม่มีมีแต่ มันมีแต่วัตถุ ไม่ใช่กาย เดี๋ยวจะได้ขยายความมีแต่วัตถุไม่ใช่กายนั่นแหละคือการแยกกายแยกจิตเมื่อใดเป็นกายเมื่อใดไม่เป็นกายเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับไปอธิบายการแยกกายแยกจิตที่เป็นธรรมนิยามห้ากัน นะกายต้องมีภายนอกภายในเสมอ ต้องมีสองขึ้นไปเสมอ ห้า กายหากใครเข้าใจว่าหมายถึงภาวะเดียว ถ้าผู้ใดเข้าใจว่ากายมีภาวะเดียว ไม่ใช่สองขึ้นไปนะ มิจฉาทิฏฐิเลย ผู้ใดเข้าใจว่ากายเป็นภาวะเดียวเป็นวัตถุเดียวเป็นดินน้ำลมไฟเป็นวัตถุอย่างเดียว ไม่มีจิตร่วมด้วย มิจฉาทิฏฐิเลย และคุณเข้าใจไหม คุณเห็นไหม ว่าคนไทยเข้าใจคำว่ากายคืออะไร คือร่างภายนอกวัตถุใช่ไหมไม่ได้เอาไปจิตไปร่วมด้วยเลยใช่ไหม นี่แหละเห็นไหมมิจฉาทิฏฐิกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ท่านครับ